นี่ออกมาแล้วว่าจะเลยครับเจ้าแม่คำแดงนำคงเก่าหมู่ห้าหมู่สิบเอ็ดนำขึ้นมาอยู่นะตอนนี้ฟังแต่น้ำทางนี้รกยังนำขึ้นมาอยู่ฟ้าลันภูมิตาลีข้าแจงแต่ข้าแจจี้ขึ้นมาเร็วเร็วเฮ้ยพ่อแม่พี่น้องเฮ้ยบ้านภูมิข้าเจเอาใจช่วยภูมิตาลีเร็วเร็วอัดขึ้นมาเฮ้ยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้นะ
การแข่งเรือความมันมันอยู่ที่ ความเร็ว
เก่าหมู่ห้าหมู่สิบเอ็ดนำขึ้นมาอยู่นะตอนนี้ฟังแต่น้ำทางนี้รกยังนำ
การแข่งขันของเรือไม่ได้เกี่ยวกับเหล้ากับเบียร์
พ่อแม่พี่น้องเฮ้ยบ้านภูมิข้าเจเอาใจช่วยภูมิตาลีเร็วๆอัดขึ้นมาเฮ้ยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้นะรู้สึกว่าจะสูสีคุยกันนะว่าจะได้เจ้าแม่คำแดงน้ำโคกเก่า
เมืองน่าน เมืองต้นแบบของการแข่งเรือปลอดเหล้า คนน่านภูมิใจแข่งเฮียยิ่งใหญ่บ่มีเหล้าเบียร์ครับ
น่านเป็นจังหวัดแรกๆของประเทศที่จัดงานประเพณีแข่งเรือยาวปลอดเหล้า พื้นที่สองฝั่งริมแม่น้ำน่านถูกประกาศห้ามจำหน่ายและนำเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เข้าพื้นที่ ตลอดช่วงเวลาการจัดงานแข่งเรือประจำปี
จากสามแยกนี้มานะครับ ก็จะมีจุดชัดเจนนะครับ มีมีมีแผงเหล็กกั้นอะไรด้วยนะครับ ผู้คนเขาจะเดินเดินมาเสร็จเขาเขาจะเห็นป้ายนะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของของเขตปลอดเหล้าโดยชัดเจนนะครับ อ่าชัดเจนนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่สี่ป้ายนะครับสองฝั่งแม่น้ำนะครับ ครับขายกับคนกินแล้วก็นักดื่มอะไรต่างๆ ต้องรู้ว่านี่เขตที่จะปลอด ข้ามเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ
นี่ออกมาแล้วว่าจะเลยครับเจ้าแม่คำแดงนำโคกเก่าหมู่ห้าหมู่สิบเอ็ดนำขึ้นมาอยู่นะตอนนี้ฟังแต่น้ำทางนี้รกยังนำขึ้นมาอยู่ฟ้าลันภูมิตาลีข้าแจงแต่ข้าแจจี้ขึ้นมาเร็วเร็วเฮ้ยพ่อแม่พี่น้องเฮ้ยบ้านภูมิข้าเจเอาใจ
ทุกๆครั้งที่เรือออกจากจุดสตาร์ท ความสนุกสนานแบบไร้แอลกอฮอล์ก็เริ่มขึ้น
สนุกมากครับคือประชาชนเขาชอบครับไม่มีคนดื่มเหล้ามาสร้างปัญหาในสนุกครับสบายใจ
ควบคู่ไปกับการแข่งเรือ เด็กๆเยาวชนลูกหลานชาวน่านนับร้อยคนจากเครือข่ายงดเหล้า ก็เดินรณรงค์ตลอดริมฝั่งแม่น้ำ เพื่อสร้างการรับรู้รวมถึงสร้างรอยยิ้มให้กับผู้มาร่วมงาน
ฟ้าสีฟ้าสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ใน
ส่วนใหญ่ผมผมถือว่าความร่วมมือความร่วมมือของพี่น้องประชาชนนะฮะแล้วก็เขาก็ไม่ได้แสดงอาการต่อต้านเราถือว่ากระบวนการมีส่วนร่วมในครั้งนี้เนี่ยถือประสบความสำเร็จ
ทะเล
นี่คือพลังของคนน่าน ที่แสดงให้เห็นว่างานประเพณีรื่นเริง ไม่จำเป็นต้องมีเหล้าเบียร์เพื่อเพิ่มบรรยากาศความสนุกสนาน ที่สำคัญยังได้ร่วมกันสร้างประเพณีที่ปลอดภัย ลดปัญหาการทะเลาะวิวาท การบาดเจ็บ และการตายจากอุบัติเหตุอีกด้วย สถิติจากโรงพยาบาลน่านที่ได้เก็บข้อมูลในช่วงก่อนและหลังที่จัดประเพณีแข่งเรือปลอดเหล้า เป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดี
ก็เราลองเก็บดูสถิติในงานแข่งงานเปิดและงานปิดนะครับมารวมกันสี่วันเนี่ยมีตั้งแต่ว่าการตีกันนะครับหรืออุบัติเหตุจากเมาแล้วก็ขับแล้วก็ไปชนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราพบว่าต่อวันเนี่ยนะครับจะเฉลี่ยเนี่ยทั้งหมดประมาณยี่สิบห้าคนนะครับซึ่งก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่คนต่อสี่วันซึ่งก็ถือว่าเป็นจำนวนค่อนข้างมากแต่พอหลังจากนั้นงานแข่งเรือแล้วมีการปลอดเหล้าสถิติก็ลดลงมาเรื่อยๆ จากสถิติเนี่ยเรื่องของผู้บาดเจ็บในงานแข่งเรือเนี่ยนะครับมีพิธีเปิดปิดเนี่ยแล้วก็พบว่าประมาณหนึ่งร้อยสี่คนเนี่ยลดลงจนเหลือสิบสองคนแต่ค่อยๆลดมาในทุกๆปีนะครับที่การตายนะครับการตายนี่ก็ชัดนะครับส่วนใหญ่จะมีตายคนสองคนเป็นประจำแต่ต่อมาก็กลายเป็นว่าไม่มีการตาย
คนน่านร่วมใจจัดแข่งเรือยิ่งใหญ่ไม่เอาเหล้าเบียร์ คือประจักษ์พยานความสำเร็จที่เริ่มจากผู้นำชุมชนที่เข้มแข็ง เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานด้วยความเข้าใจ และความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชน ทำให้งานแข่งเรือจบลงด้วยความสนุกสนานและความสุขที่แท้จริง